โดยคณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแพร่ ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ซึ่งได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวและผลไม้รสเลิศ มาร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระในครั้งนี้ สำหรับพิธีกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นพร้อมกับทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ซึ่งรับชมการถ่ายทอดสดสัญญาณภาพจากช่อง จี บี เอ็น ในส่วนของพิธีกรรมนั้นดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมงานในวันนี้ ต่างมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม และประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งมีบุตรหลานของคุณแม่เหี่ยแซ่ตั้งเป็นประธาน ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มใจในการจัดกิจกรรมงานบุญใหญ่ครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง สำหรับพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธาอยากจะใส่บาตรกับพระพุทธองค์ จึงได้น้อมอัญเชิญองค์พระพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีต รวมทั้งดอกไม้มาถวายเป็นพุทธบูชา ประดุจพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ การบูชาข้าวพระนับว่าเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณไม่ได้ ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแพร่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สร้างคนให้เป็นคนเก่งและดีมีศีลธรรม นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ไว้สร้างบุญสร้างบารมีให้กับทุกท่านอีกด้วยครับ